สวัสดีค่ะช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ลูกค้าคนสวยของเรา
โอ้โหคนสวยเลยใช่ไหม
นี่ค่ะต้นเคล ต้นเคลนะคะ
<laughs> โอ้จะรักมากเลยนะเนี่ยเขาบอกว่าสวยมากอย่างสวยเลย
ค่ะ ค่ะ เอามาส่งของพี่นกนะคะ
วันนี้พี่เด็ดไป ไปสามสี่กิ่งแล้วเอาไปทำครีมสลัดเออ
เนาะ อืม อร่อยไหมพี่
ก็โอเคค่ะมันกรอบมากเลย
โอเคเนาะอืมค่ะ
พี่ชอบครีมสลัด
ขอบคุณมากค่ะพี่ เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอามาส่งอีกนะ วันนี้
เดี๋ยวพี่อยากได้ผักสลัดอื่นด้วยนะ
ค่ะเดี๋ยว
ถ้าเกิดมันโต red oak green oak ปลูกใช่ไหมอ่าโอเค
เดี๋ยว ถ้า ปลูกค่ะ Red Batavia Red Oak Green Oak มีหลายอย่าง
อ่า red oak green oak อะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอเค
ค่ะ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเอามาส่งเพิ่มนะคะพี่ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าพี่จะเอากระถางใหญ่อีกกระถางหนึ่ง
ได้ ได้เลยนะ
เอาไหมเดี๋ยวเอามาเดี๋ยวหนูไปเอามาให้ตอนนี้เลย
เออเอาเอาเคลกับผักใหญ่มาเลยก็ได้
ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ยะจ๋าก็พาสั้นๆนะคะว่าจะทำ short ไม่ไม่ทำดีกว่าเอาลงในคลิปสั้นๆนะ
<laughs> ลองดูสั้น
ค่ะเนี่ยค่ะ พี่เขาชอบปลูกบ้านเขาสวยมากเลยนะคะ โอ้รีวิวบ้านพี่เขาหน่อยดูสิ
ๆมีการรีวิวบ้านพี่ด้วยเหรอ
ต้นแบบต้นแบบดอกไม้สวยมาก อันนี้ต้นอะไรพี่
ดอกฮิรันยิกาค่ะ
อืม
ดอกฮิรันยิกาเขาจะออกช่วงหน้าหนาวเนี่ยค่ะพอหน้าหนาวเขาก็ออก
ใช่ เนี่ยพี่เขาชอบปลูกต้นไม้นะคะ รอบบ้านเลย ต้นองุ่นยังอยู่ไหมคะพี่
<laughs> ดูมันเนี่ยดูมันเดมันจะตายให้พี่ไม่ค่อยพอน้ำมันไม่มีก็จะบ่นไม่รู้ว่ายังไง
<laughs> อืมเขาน่าจะไม่เจอแดดเต็มที่
มันจะตายแล้ว ฮะ
เพราะว่าต้นใบนี้เขาออกเต็มที่ละมันก็เลยแบบไม่ค่อยเจอแดด
อ๋อเขาชอบแดดใช่ไหมองุ่นอ่ะ
ใช่องุ่นเขาต้องมีแดด
อ๋อยังว่าเด
เจอฝนเยอะก็เป็นเป็นเชื้อรา
อ๋อนี่ไง
ถ้าไม่มีแดดต้นเนี้ยเขาเขาเขาตึกเต็มแล้วตอนนั้นที่พี่เอามาลงใหม่ๆต้นเขาจะ
อ๋อ
ยังไม่ยังไม่ออกใบเยอะเนาะต้นเนี้ยมันก็เลยองุ่นก็เลยงามมาก
ใช่งาม ใช่
ค่ะ
องุ่นตอนนั้นงามเพราะว่าตอนนั้นต้นในนี้ยังไม่ค่อยออกแดดออกออกดอกเท่าไหร่ไอยออกออกใบออกอะไรเยอะ
โหดูพริกพี่เขา ต้นแข็งแรงมากเลยต้นสูงแต่ไม่ล้มอ่ะ
อ๋อ
แข็งแรงนะเนี่ย เนี่ยได้เก็บกินพริกพริกถ้ากินแบบปลอดภัยไม่มีสารเคมีเราต้องปลูกกินเอง
ได้กินกิ่ง ใช่ ไม่หรอกพี่ใส่ปุ๋ยของเอ่อนิวทริแพนด้วยแหละพี่คอยคอยฉีด
อื ม
ใส่ปุ๋ยนิวทริแพนของ ของเอ็มบีด้วย
อ๋อค่ะ
มันเลยแข็งแรง
ค่ะ
ต้นมะนาวพี่น่ะ
สำหรับคลิปนี้ มะนาวก็ออก
ออกดอกเต็มเลย
ใช่ออกดอกดกด้วย นะคะบ้านพี่เขา
ต้นมะนาวพี่อะออกดอก
ต้นมะนาวเยอะออกออกลูกตลอดปีเลยทั้งปี
มะนาวไอ้พันธุ์เนี้ยเหรอไม่รู้มันพันธุ์อะไร
ค่ะ ต้นพิจิตรป่ะพี่น่าจะใช่นะ
พี่ก็ไม่รู้เห็นแต่เห็นบอกปลูกแป้นที่สุด
โอ้พี่เขาปลูกมะนาวในวงล้อยางนะคะได้กิน ทั้งปี
ได้กินลูก
ได้กินลูกติดลูกทั้งปีด้วยเห็นออกลูกตลอดทั้งปี เศรษฐีวินสัน ใหญ่มาก ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็พามา มามาดูเคลเอามาส่งพี่เขานะคะเดี๋ยวย่าจ๋าไปเอามาส่งอีกกระถางหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเอามาส่งอีกกระถางหนึ่งค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาสั่งพวกสลัดเป็นกระถางอีกเพิ่มนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็มาแค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของย่าจ๋าพาปลูกนะคะเดี๋ยวย่าจ๋าจะขอตัวไปเอากระถางเคล มาส่งพี่เขาอีกกระถางหนึ่งก่อนบ้านย่าจ๋าก็อยู่ซอยถัดไปค่ะพี่เขาปลูกต้นไม้เนี่ยค่ะสวย ดูหน้าบ้านพี่เขา เป็นซุ้มสวยมากเลย บังแดดได้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ย่าจ๋าก็มาแค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของย่าจ๋าจนจบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามย่าจ๋าพาปลูกด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ